นี่หลังจากแช่ไว้2 คืน แช่น้ำเปล่านะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นมาใส่กระมัง นี้ไว้ แล้วก็เอามาล้างก่อน ล้างด้วยน้ำเปล่าก็คั้นด้วยเกลือ โอเค ไม่ต้องขวาง สาวขึ้นมาใส่นี่ โอ้โห ได้เยอะมากวันนั้นน่ะ ขาวโว้เลย นิ่มด้วย หลังจากที่แช่ไว้2 วัน เอาไว้หมดพอก่อน ไม่มีตะกร้าอะไรมาใส่เนาะ
ลองเปิดแอร์ได้ไหม
เสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ หลังจากที่เราคั้นทุกอย่าง ได้ที่แล้วนะคะ ชิมดูไม่เค็มมากเกินไปหรือไม่จืดเกินไปนะคะ เพราะถ้าใส่เกลือน้อยก็จะเน่าได้นะคะ แต่ถ้าใส่เยอะมันจะเค็มมากๆพี่น้องระยะยาวนะคะ น้ำซาวข้าวที่เราใส่เข้าไป คือจะทำให้หน่อไม้มีสีขาวนะคะ แม่เขาบอกไว้ แล้วก็ทำให้หน่อไม้มีรสเปรี้ยวตามธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องไปใส่น้ำส้มหรืออะไร บางที่เขาเร่งให้หน่อไม้เปรี้ยวไวๆเขาก็ใส่น้ำส้มหัวน้ำส้มลงไปนะคะ เขาว่ากันอย่างนั้น แล้วก็ ใส่สารฟอกให้สีขาวนี่ไม่จำเป็นเลยค่ะ น้ำซาวข้าวจะทำให้หน่อไม้สีขาว แต่แค่เราแช่หน่อไม้ค้างคืนไว้2 คืนหน่อไม้ก็ขาวทั้งขาวทั้งนิ่มแล้วค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่สารฟอกอะไรทั้งนั้นนะคะ แล้วเราก็บรรจุลงขวดค่ะ หรือเราจะใส่โอ่งเล็กๆ หรือโอ่งใหญ่ก็ได้ตามขนาดของหน่อไม้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีมีความสุขนะคะ